ตามตำนานกรีก Aphrodite เกิดจากฟองทะเล จากการที่ยูเรนัสถูกตัดอวัยวะแล้วโยนลงทะเล ฟองทะเลนั้นกลายเป็นร่างของเธอ และเธอก็โผล่ขึ้นมาจากทะเลลึกบนเปลือกหอย ผู้คนบอกว่าเมื่อ Aphrodite ปรากฏ ทุกสายตาต่างมองเธอด้วยความหลงใหล ความงามของเธอไม่ใช่แค่รูปร่าง แต่เป็นแรงดึงดูดใจทุกสิ่งรอบตัว Aphrodite เป็นเทพีที่สามารถสร้างความรักและแรงปรารถนา ทั้งเทพและมนุษย์ต่างตกอยู่ใต้อิทธิพลของเธอ มีเรื่องเล่าว่า เธอสามารถทำให้เทพเจ้าที่แข็งแกร่งที่สุดยังหลงใหลและทำตามใจเธอได้ แต่ความรักของเธอไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป มันมีทั้งความสุข ความเจ็บปวด ความริษยา และความลุ่มหลง เช่นเรื่องราวของเอเลียสและ Aphrodite แม้ทั้งสองจะรักกัน แต่ความรักของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความลับและความท้าทาย Aphrodite สอนเราว่า ความรักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความงามไม่ได้อยู่แค่ภายนอก แต่คือเสน่ห์ในตัวตน การเข้าใจและเคารพความรัก จะทำให้ชีวิตมีสีสันและความหมาย ชีวิตเราก็เหมือนทะเลแห่งความรัก บางครั้งสงบ บางครั้งคลื่นลมแรง แต่ถ้าเรารู้จักรักษาความรัก และเข้าใจความงาม ทั้งภายในและภายนอก เราก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมีความสุข